อะดูดนิ้วยังคะ อะดูดนิ้วหรือยัง ไอ้ย่า แม่ทาแป้งให้ทีไรจามตลอด อะหนูดูนิ้วยังเลย อืม ฮะดูนิ้วยัง ดูมือหนูสีขาวจั๊วเลยใส่แต่ถุงมือให้พ่อดูด้วยลูกโอ้มือขาวจั๊วเลย นะโอ้ยหนูมีดังเลยลูกใครว่าหนูไม่มีไอ้ตามันบอกว่าดังหายหมดเลยเนาะแก้มดึงดังหนูไป ทำไมลูกหนูดูโทรทัศน์หรอคะ อืมโอ้ง่วงนอนแล้วเหรอลูกอืม ง่วงนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วเหรออ๋อดูนิ้ว หนูเก่งเนาะ เอาถุงมือออกวันเดียวเองหนูดูดนิ้วไปแล้ว เออจะร้องอีกแล้วจะให้แม่อุ้มเหรอลูก จะให้แม่อุ้มเหรอ อืม จะให้แม่อุ้มเหรอ ไม่เข้าปากสักทีเนาะ